สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้อ่านก็มีเพลาลอยนะฮะมาแนะนำคุณลูกค้าให้ดูกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับรับรองว่าถูกใจกันแน่นอนนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือในส่วนของเรื่องตัวโปรโมชั่นนะฮะตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าสอบถามมันเข้ามาเยอะมาก แล้วก็ถามถึงกันเยอะมากนะครับ วันนี้นะฮะตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ของธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับใครที่สนใจอยากออกรถคอกเพลาลอย หรือว่าตอนเดียวเพลาเดิมนะครับหรือว่ารถใช้งานในเชิงพาณิชย์รุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับฟรีค่าจัดค่าโอนนะฮะแล้วก็พร้อมรับเงินขวัญถุงกลับบ้านไปอีก ห้าพัน บาทนะครับงับเป็นเงินสดเลยนะฮะถือเป็นตัว gift voucher นะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าจะเอาตัวเงิน ห้าพัน บาทตรงนั้นมาทำเป็นส่วนลดตรงนี้ได้ไหมได้นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่เอานะฮะก็สามารถมอบให้กับทีมงานของอันได้นะครับตรงนี้เราก็เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะก่อนที่เราจะไปเริ่มดูตัวรถกันนะครับรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับหรือว่ากดแชร์ให้ด้วยก็ดีนะครับแล้วก็ขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ตรงนี้เลยคุณลูกค้าได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับหรือว่าการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับมาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับ วันนี้นะเราอยู่กับเจ้า TOYOTA HILUX REVO นะครับ สองจุดแปด J Plus นะฮะเป็นตอนเดียวเพลาลอยอีกรุ่นหนึ่งนะครับจริงๆตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกระบะแบรนด์หลักนะครับไม่ว่าจะเป็น สองจุดแปด หรือว่าเครื่อง สามพัน เรามีตัวเลือกให้คุณลูกค้าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับและที่สำคัญก็ยิ่งกว่านั้นก็คือในส่วนของตัวรถปีใหม่นะครับมีโปรโมชั่นรองรับอีกโอ้โหตรงนี้บอกเลยว่าคุ้มสุดๆแน่นอนนะครับคันนี้วันเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับถ้าเกิดรถอนุมัติแล้ววันรับรถคุณลูกค้าใช้เงินออกรถเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับย้ำนะฮะถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีนะครับใช้เงินออกรถเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับอันนี้เนี่ยเราก็มาดูในส่วนของตัวเครดิตของคนซื้ออีกทีหนึ่งว่าคนซื้อเครดิตเป็นยังไงนะครับอะไรแบบนี้เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจนะฮะมาดูในส่วนของตัวสภาพตัวรถด้านหน้ากันสักนิดหนึ่งนะครับตัวรถเนี่ยเป็นสีเทาเดิมโรงงานนะฮะรีโวเนี่ยตอนเดียวถ้าเกิดหลักๆเลยที่เราเห็นกันตามท้องถนนทั่วไปเทาดำสีขาวแล้วก็สีเทาธรรมดาแบบนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะฮะแน่นอนว่าเป็นตัว minor change แล้วนะครับกระจังหน้าจากโครเมียมเนี่ยจะกลายเป็นดำเงานะครับคิ้วฝากระโปรงเหมือนเดิมนะฮะโลโก้โครเมียมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกันชนด้านล่างตรงนี้ จะมีการเสริมแต่งนะครับหรือว่าเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยไฟตัดหมอกยังไม่มีนะครับอ๋อไฟตัดหมอกมีแล้วนะฮะขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้อ่านมองไม่เห็นแล้วก็ส่งตัวโคมไฟหน้าตรงนี้ก็เป็นหลอดฮาโลเจนนะฮะเดิมๆโรงงานอยู่นะครับคราวนี้เนี่ยในส่วนตัวเครื่องล่ะเป็นยังไงเครื่อง สองจุดแปด นะครับรหัสเครื่องก็จะเป็น หนึ่ง จี ดี นะฮะขีด เอฟ ที วี นะฮะ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซีนะฮะตัวเครื่องสวยนะครับไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มอันนี้คือเดิมๆแห้งๆใสๆนะครับรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายอะไรอย่างนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ สองจุดแปด นะครับในเรื่องของกำลังเริ่มต้นเนี่ยนะฮะตัวแรงบิดหรือว่าแรงม้าอะไรเงี้ยถือว่าดีเลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่คุณลูกค้าออกกับ Revo เยอะหรือว่าใช้ Revo เยอะหรือว่าใช้ Toyota เยอะนะครับตรงนี้นี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งของตัวรถนะครับเพราะว่าเรามองถ้าเกิดเรามองในส่วนของตัวขุมกำลังเครื่องเนี่ยมันจะเปลี่ยนจาก เค ดี มาเป็น จี ดี แน่นอนว่าเป็นเครื่องตัวใหม่นะครับช่วงช่วงเริ่มต้นเนี่ยสมมติว่าเราบรรทุกเยอะนิดนึงในช่วงเริ่มต้นพอเวลาขึ้นคงขึ้นเขาอะไรอย่างนี้หรือว่าในช่วงออกตัวมันจะออกตัวได้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่า สองจุดแปด กินน้ำมันไหมกินน้ำมันหน่อยนึงนะฮะตรงนี้แน่นอนอยู่แล้วแต่ในเรื่องของตัวกินน้ำมันเนี่ยมันจะไปทดแทนในเรื่องของการออกตัวในช่วงเริ่มต้นนะครับหรือว่าในเรื่องของแรงกำลังส่งอะไรต่างๆแบบนี้นะครับถือว่า Revo ทำออกมาได้ดีนะครับ ที่สำคัญก็คือมันเป็นตัวรถแบรนด์ตลาดนะฮะโตโยต้านะครับอะไหล่ถูกนะฮะสามารถหาได้ง่ายศูนย์บริการเยอะนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะไปจอดซ่อมจอดเสียที่ไหนก็แล้วแต่มันมีอะไหล่พร้อมเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรถคันนี้เรามี warranty ร้านให้นะครับรับประกันเครื่องและเกียร์หกเดือนหรือว่า หมื่น กิโลแล้วก็ตัว W Smart นะครับรถยกช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงนานหนึ่งปีนะครับเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยเราจะมีบริการขัดสีเคลือบผิวทำความสะอาดตัวรถภายนอกแล้วก็ภายในให้คุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับก่อนส่งมอบถึงคุณลูกค้าถ้าเกิดอยู่ในโซนของต่างจังหวัดไม่สะดวกมาจัดไฟแนนซ์ที่ร้านล่ะเดี๋ยวเราให้ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นถึงหน้าบ้านแต่ก็ถ้าเกิดไม่สะดวกมารับรถวันที่รถอนุมัติแล้วล่ะเดี๋ยวเราเอารถไปส่งถึงหน้าบ้านให้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ส่วนตัวล้อคันนี้เนี่ยเราจะใส่เป็นล้อเวลดีเซนตินะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวขอบ เก้าจุดห้า นะครับแล้วก็รัดด้วยยางปี สองพันยี่สิบ นะฮะตัวยางนี่ก็จะเป็น สอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ แปด นะครับสีด้านข้างเดิมโรงงานสีเทานี่เป็นสีหนึ่งนะครับที่ทำความสะอาดง่ายดูแลรักษาง่ายตัวรถไม่ยุ่งยากด้วยนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับ Revo ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับตัว Isuzu Revo จะมี option ที่เยอะกว่านะครับแต่ถ้าเกิดมองในตัวรูปโฉมหรือว่าทรงรถเนี่ย Isuzu จะเท่กว่านะครับอันนี้คือเป็นความคิดส่วนตัวของอันเองแต่ถ้าเกิด Revo แต่งล่ะเปลี่ยนมาใส่เป็นหน้า Rocco แบบนี้ล่ะโอ้โห เฟี้ยวนะครับยอมรับเลยว่าเฟี้ยวมือเปิดนะฮะซ้ายขวาเป็นแบบโครเมียมนะครับส่วนตัวคอกนี่เป็นคอกแซมเลตนะครับส่วนตัวเพลาเป็นเพลาลอย ที ซี พี วาย ล้อกระทะผ่าขอบ สิบห้า แล้วก็ยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ปี สองพันยี่สิบ นะครับ สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า อาร์ สิบห้า สี่ อ่ นี่ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ร้านเราจัดการให้นะครับบางคันล้อกระทะเนี่ยมันมีมากี่ตัวแล้วก็จริงแต่ว่ามันไม่สวยอะไรแบบนี้เราก็เบิกให้ใหม่เลยนะฮะไม่ต้องมีข้อกังขาใดทั้งสิ้นนะครับส่วนตัวฝาท้ายนะครับฝาท้ายเดิมโรงงานมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับแล้วก็ตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับในส่วนของตัวรถคันนี้ทั้งกระบะบนแล้วก็กระบะล่างมีการดามให้คุณลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะฮะบอกเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมข้างบนนี่น่าจะดามสี่จุดข้างล่างนี่น่าจะดามอีกห้าจุดนะครับอาจจะคละกันเล็กๆน้อยๆนะฮะในส่วนของตัวช่วงล่างนะครับเป็นโช้คไขว้กันฝั่งละสองตัวนะครับแหนบเดิมเนี่ยมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแผ่นอยู่ครบครับแล้วก็เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแผ่นนะครับเพิ่มเข้าไปอีกเก้าแผ่นนะฮะตัวสกีมีให้นะครับตรงเตงเรียบรงเรียบร้อยสายลงสายแหลงทุกอย่างอยู่ครบหมดนะฮะอันนี้ก็คือในส่วนของตัวช่วงล่างพื้นฐานเลยสี่ตันกว่าๆสบายๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยรถสวยปีใหม่การใช้งานน้อยวันรับรถใช้เงินโหลเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับคุณลูกค้าที่เครดิตดีนะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่มีเครดิตล่ะตรงนี้เรามาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเราได้แจ้งรายละเอียดแล้วก็ในส่วนของตัวเงินดาวน์ที่ถูกต้องให้นะครับแต่ว่าตรงนี้เรามีโปรโมชั่นให้สำหรับตัวรถตอนเดียวนะครับหรือว่ารถที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์ให้กับคุณลูกค้าแล้วใครที่สนใจอยากออกรถใช้งานในก่อนเทศกาลปีใหม่หรือว่าหารถใช้งานวิ่งไว้สักคันหนึ่งนะฮะลองมาดูที่ร้านเราก่อนได้คุ้มแน่นอนครับตรงนี้เราอยากให้คุณลูกค้าหลายๆท่านที่กำลังมองหาในส่วนตัวโปรโมชั่นหรือว่าถามหาโปรโมชั่นสำหรับร้านปฏิพัทธ์ออโต้ได้ใช้ตรงนี้นะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมอยากให้ได้รถสวยๆนะฮะไปใช้งานนะครับตรงนี้ผมยินดีแนะนำและก็ยินดีให้บริการนะครับติดต่อคนอื่นไม่ได้ติดต่อกันได้เลยครับเดี๋ยวเรามาทดลองขับกันเรามาดูตัวรถไปพร้อมๆกันนะครับและในส่วนของตัวรายละเอียดหรือว่าเอกสารต่างๆเดี๋ยวจะให้เจ้าที่เซลล์เขาแนะนำแล้วก็แจ้งอีกทีหนึ่งนะฮะเราดูในส่วนของตัวภายในกันต่อดีกว่าครับภายในเนี่ยรีโวนะฮะแน่นอนนะฮะที่เราดูกันไปหลายคันและไม่ว่าจะเป็นตัว สองจุดสี่ ตัว J สองจุดสี่ J ไฟฟ้า สองจุดสี่ J พัทนะครับออปชันอะไรเงี้ยก็จะเหมือนกันหมดเลยแต่ว่ารีโวเนี่ยภายในจะแตกต่างจากตัว สองจุดสี่ นิดนึงก็คือในเรื่องของตัวเบาะนะครับกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับมองข้างปรับไฟฟ้าครับ central lock มีให้กุญแจรีโมทครับแอร์แบ็กคู่หน้าสามใบนะฮะเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะครับแล้วก็ตัว ซี ดี วิดีโอ เอ็ม พี สาม นะครับตรงนี้ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะมีที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ ยู เอส บี ให้ส่วนตัวเกียร์นะฮะบล็อกเครื่องเป็น หนึ่ง จี ดี นะครับแต่เป็นตัวเกียร์ธรรมดาที่เป็น ห้า speed มาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode นะครับแล้วก็ Power Mode นะฮะอันนี้เราก็สามารถเลือกปรับได้นะครับตามการใช้งานของแต่ละ โอกาสนะครับส่วนตัวเบาะนี้เป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะแยก ห้าสิบต่อห้าสิบ มีที่พักแขนตรงกลางให้นะครับ book service อะไรต่างๆนี้ทุกอย่างครบหมดนะฮะรถสวยพร้อมใช้รถสวยพร้อมให้คุณลูกค้าเป็นเจ้าของนะครับคันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่อันอยากจะแนะนำเราแบบง่ายๆเลยไม่ต้องยุ่งยากเลยล้อแม็กไม่ชอบลายนี้สามารถเปลี่ยนลายได้นะครับตัวคอกไม่ชอบแบบนี้จะไปคอกเตี้ยสามารถเปลี่ยนได้ไม่ชอบคอกอยากใส่เป็นตู้ทึบสามารถบอกได้ทุกอย่างเราจะทำให้ตาม step นะฮะหรือว่า งานที่คุณลูกค้าต้องเอารถไปวิ่งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมองแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดออกรถจากที่ร้านเราแล้วนะฮะตรงนี้เราจะไม่มีว่าให้คุณลูกค้าไปทำตรงตรงนี้เพิ่มเติมนะครับมันอยู่ที่งานของแต่ละคนด้วยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดส่วนใหญ่หลักๆเลยนะครับตรงนี้เราก็จะทำให้ครบเสร็จสับเรียบร้อยนะครับคุณลูกค้าได้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับคันนี้มีท่อลงหน้าเพลาให้นะฮะครบถ้วนทุกอย่างเหมาะจบนะฮะใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับในส่วนของตัวรายละเอียดตัวรถก็จะประมาณนี้นะครับปี สองพันสิบเก้า ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับโปรโมชั่นสำหรับคันนี้คืออะไรนะฮะฟรีค่าจัดค่าโอนครับตรงนี้เราไม่เก็บค่าจัดค่าโอนแล้วนะฮะฟรีกับคุณลูกค้าเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวการใช้เงินออกรถถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีนะครับวันรับรถใช้เงินออกรถเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับอยู่ที่เครดิตของคนซื้ออีกทีด้วยนะครับแล้วก็ได้รับเงินขวัญถุงกลับบ้านมูลค่า ห้าพัน บาทนะฮะหรือว่าเป็น gift voucher นะครับตรงนี้รับเป็นเงินสดเลยนะครับเราจัดให้แบบนี้ได้เลยนะฮะถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ได้รถสวยนะครับสุดๆแล้วตรงนี้นะฮะโปรโมชั่นนี้นะครับมีให้สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจออกรถภายในเดือนธันวาเท่านั้นนะฮะวันที่สามถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับถ้าเกิดแก่ถ้าเกิดใครมาหลังนั้นเนี่ยโหเสียดายเลยนะฮะเราดูคลิปนี้แล้วสนใจเราดูคลิปนี้แล้วอยากได้นะครับติดต่อเข้ามานะครับถ้าเกิดรถไม่อยู่แล้วเสียดายโอกาสตรงนี้แย่เลยนะครับสำหรับวันนี้แดงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะฮะแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวอาจจะมีรถมารีวิวให้คุณลูกค้าดูอีกเรื่อยๆหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะครับแล้วก็คุณผู้ชมท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเราจะมีการอัปเดตคลิปเรื่อยๆนะครับแล้วโปรโมชั่นรองรับในเดือนของตัวธันวาเนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าดูเป็นรถรุ่นอื่นล่ะโปรนี้สามารถใช้งานได้ไหมสามารถใช้ได้ครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับรถครอบครัวหรือว่ารถประเภทอื่นๆก็แล้วแต่นะฮะคุณลูกค้าสนใจติดต่อเข้ามานะครับสุดคุ้มแน่นอนเพราะว่าในเรื่องของตัวคุณภาพเราไม่ได้ด้อยกว่าคนอื่นแน่นอนบางคันสภาพเปรียบเทียบป้ายแดงได้ปีใหม่ไม่น้อยราคาถูกผ่อนสบายต้องที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้นครับไปที่อื่นไม่ได้รถมาที่เราได้รถแน่นอนนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะถ้าเกิดใครใจร้อนหรือว่าสนใจจริงเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ร้านได้นะฮะมาดูตัวรถไปพร้อมกันมาทดลองขับไปพร้อมกันนะครับแล้วก็รายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ